เรียนอย่างนี้ว่าเหรียญรุ่นนี้ยังไม่ได้เปิดตัว
ยังเลย
ยังไม่ได้เปิดตัวยังไม่เปิดจองที่นี่
ณวันที่เราถ่ายนะ
ที่แรก
ยัง
วันที่ไปกราบหลวงปู่มาได้รับเมตตาจากหลวงปู่มอบเกศาของท่าน หนึ่งลังเนี่ย100 เหรียญ
ใช่ครับคือหนึ่งลัง100เหรียญเนี่ยก็จะการันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำ
นะครับ
แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นพิมพ์พิเศษ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ท็อปนครสวรรค์ครับ
เพียงนครสวรรค์ครับ
ก็มากันที่อีก EP หนึ่งนะครับท็อปเพียว Channel นะครับ
ครับผม
พระใหม่ Society นะครับ
ครับเราจะ
ช่วงนี้ก็จะเจอเราสองคน
โอเคพี่
อาจจะดูแปลกๆเพราะว่าไม่มีแขกรับเชิญอีกแล้วนะครับแขกรับเชิญจะเป็นผลงานของเราที่กำลังที่จะสร้างและกำลังที่จะเผยแพร่ออกไปนะครับ
ครับ
เกจิอาจารย์ทางอีสานใต้ที่
เราไปที่ไหนครับพี่
อยากจะแนะนำนะครับท่านอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
สุรินทร์
เมืองช้าง
เมืองช้าง
หลวงปู่เฮงปภาโส
ครับ
นะครับเป็นเทพเจ้าแห่งอีสานใต้ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คงวัดวังสับปะรดที่เป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในอดีตนะครับตอนนี้หลวงปู่เฮงเนี่ยนะครับ ท่านอายุครบ8รอบ96ปีในปีนี้นะครับ
ครับ
ทางผมสองคนนะครับก็ได้รับโอกาสนะครับที่จะไปเผยแผ่บารมีของปู่ได้สร้างเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับเป็นวัตถุมงคลรุ่นชนะจน
ชนะจน
เป็นพิมพ์ที่สืบต่อมาจากพิมพ์ชนะจนหลวงพ่อพัฒน์ วันนี้นะครับก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่จะได้นำพิมพ์นิยมของเราเนี่ยนะครับมาเผยแผ่บารมีของหลวงปู่เฮงปภาโสตอนนี้ดำเนินการอยู่
ครับ
ปั๊มเนี่ยจะเสร็จปั๊มงานปั๊มเนี่ยเสร็จ 100% แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการ QC
ลงยาแพ็กซีน
ต่อโค้ดบางส่วนเนี่ยเอามาแพ็คซีแล้วนะครับ
อืม
เป็นการทำงานที่ทำไปล่วงหน้าเรียนอย่างนี้ว่าเหรียญรุ่นนี้ยังไม่ได้เปิดตัว
ยังเลย
ยังไม่ได้เปิดตัวยังไม่เปิดจองที่นี่
ณวันที่เราถ่ายนะยัง
ที่แรก อันนี้ที่แรกที่เอามาให้ชมกันนะครับแล้วก็เหรียญที่อยู่ในมือเนี่ยเป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับที่เราได้เดินทางไปกราบหลวงปู่เนี่ย ท่านนะครับเมตตาจานหลังมาจะมีทั้งเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะโลหะ
เนื้อนวะ
อย่างละจำนวนหนึ่งนะครับ
<laughs> อย่างละจำนวนหนึ่ง
เพื่อที่จะนำเหรียญเนี้ย
อืม
นะครับใส่ไปในลังลุ้นนะครับให้ไปตามหากันในลังซึ่งจะเป็นเหรียญในโซนพิเศษเป็นนำฤกษ์นะครับก็เดี๋ยวจะมีโค้ดนำฤกษ์ตัวเหรียญชนะจนเนี่ยนะครับเดิมทีนะตั้งใจที่จะออกนะครับต้นเดือน
ครับ
เมษากำหนดวันเสกไว้แล้วด้วยนะครับช่วงต้นเดือนเมษาแต่ว่า
ใช่ครับ
มีสะพานบุญหลายๆท่านนะครับได้เข้ามาพูดคุยนะครับเราก็สอบถามจากสมาชิกสะพานบุญที่ติดตามงานของเรานะครับก็บอกว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ยจะมีพระออกหลายรุ่นโดยเฉพาะมันจะเป็นช่วงของเสาห้านะครับก็เลยจะขยับออกไปเป็น ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมส่วนวันที่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวรอดูประกาศจากทางเพจนะครับหรือว่าทาง Facebook ของท็อปเพียวนะครับมาพูดถึงเรื่องเหรียญรายละเอียดของเหรียญแน่นอนนะครับก็ผลงานแกะนะครับอาจารย์บิ๊กบางใหญ่เหมือนเดิมนะครับโดยที่อาจารย์เนี่ยแกะหน้ารุ่นนี้ขึ้นมาให้ใหม่โดยเฉพาะเลย
ครับ
ยังไม่เคยใช้กับเหรียญรุ่นไหนนะครับเป็นหน้าที่อาจารย์แกะขึ้นมาโดยเฉพาะให้รุ่นชนะจนรุ่นนี้นะครับอาจารย์บิ๊กแกะหลวงปู่เฮงมาหลายรุ่นนะครับแต่รุ่นนี้เป็นหน้าใหม่ที่ท่านแกะให้โดยเฉพาะกับรุ่นนี้นะครับงานลงยาแน่นอนครับสมงคลสิทธิ์ลงยาช่างสาวแพ็กซีนโดยแน่นอนเพียวแพ็กเกจจิ้งนะครับQC
อืม
100% ฉะนั้นจมูกเนี่ย100นะครับแล้วก็รายละเอียดของพวกตำหนิพวก จุดที่ไม่ผ่าน QC ในเหรียญเนี่ยก็จะคัดออกทั้งหมดมีพิเศษก็คืออันนี้นะครับ
อืม
วันที่ไปกราบหลวงปู่มาได้รับเมตตาจากหลวงปู่มอบเกศาของท่าน ซึ่งปกติเนี่ยหลวงปู่เนี่ยท่านจะ ปรงผมเนี่ยหรือปรงเกศาเนี่ยเฉพาะวันพระใหญ่เท่านั้นก็ได้รับเมตตาจากหลวงปู่นะครับมอบให้มาเพื่อที่จะนำมาเป็นมวลสารอุดข้างหลังเหรียญนะครับมันจะมีรายการที่เป็นรายการพิเศษเหรียญหลังแบบเหรียญหลังแบบเนี่ยมันก็จะบุ๋มลงไปเนาะแล้วก็เราก็จะเอาเกศาเนี่ยของหลวงปู่เนี่ยอุดเข้าไปแล้วก็เคลือบด้วยเรซินนะครับก็จะอยู่คงทนโดยที่รายการนี้ก็จะมีอยู่ในรังลุ้นแล้วก็มีน้อย
ใช่
ส่วนรายการในรังเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยว ลองให้พี่เพียวเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ1ลังเนี่ย100เหรียญ
คือหนึ่งลัง100เหรียญเนี่ยก็จะการันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำ คือทุกลังเนี่ยมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำหนึ่งเหรียญบางลังอาจจะมี2เหรียญก็ได้แล้วแต่ดวงนะครับแล้วก็มีเนื้อเงินลงยาให้อีก2เหรียญแล้วก็มีเนื้อนวะโลหะซึ่งเนื้อนวะเนี่ยก็เป็นงานลงยาทั้งหมดเลยอีก5เหรียญนะครับ
ไม่ต้องไปลุ้นกันว่านวะจะหยิบมาได้อะไรคือเป็นนวะลงยา
ลงยาทั้งหมดเลยไม่มีเนื้อเงินเปลือยไม่มีนวะเปลือยนะครับลุ้นเอา
5 เหรียญไม่ต้องไปลุ้น เนื้อเงินที่ลุ้นในรังเนี่ยรวมแล้วก็จะเป็น3ก็คือเป็นเงินหน้าทองคำ1อันนี้การันตีแน่ๆนะครับแล้วก็เป็นเงินลงยาอีก2เหรียญ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ ในส่วนของนวะลงยาอีก5เหรียญ
ใช่เป็นงานลงยาทั้งหมด
นะครับ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยอีกต่างหากพวกเหรียญพิเศษเนี่ยคือไม่อยู่ในคือจะเพิ่มเติมขึ้นไปจากรายการที่การันตี
ใช่ใช่ ใช่ครับ
สมมุติว่า ไปเจอรังนี้ที่มีเหรียญพิเศษคุณก็จะได้เนื้อเงิน
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นอีกเหรียญหนึ่งหรือได้นวะเพิ่มอีกเหรียญหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
ในรายการที่เป็นรายการ
ไม่ได้อยู่ในโควต้าการันตี
ไม่อยู่ในโควต้าการันตีอันนี้พิเศษให้นะครับแล้วก็
เป็นตัวพิเศษเพิ่มให้ครับ
รายการอื่นๆเนี่ยก็จะมีความพิเศษที่หลากหลายทุกเนื้อที่จะใส่ลงไปในรัง
ใช่ครับ คือเดิมเนี่ยเราการันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำใช่ไหมพี่
อืม
ทุกลังมีอยู่แล้ว
อืม
แล้วมันก็จะมีเนื้อนวะหรือเนื้อเงินที่เป็นห่วงเชื่อมทองคำเนี่ยเพิ่มให้ไปอีก
อืม
ประมาณเกือบ100เหรียญนะแล้วก็นั่นแหละคือใน200ลังอ่ะมันจะมีอีก100ลังที่คุณได้หน้ากากทองคำและได้ห่วงทองคำครึ่งๆอ่ะไปลุ้นเอาถ้าคุณได้ลังที่ได้หน้ากากทองคำได้ห่วงทองคำผมมองว่ามันน่าจะโอเคแล้วล่ะน่าจะท่วมอ่ะ
คือไอ้หน้ากากทองคำกับหัวทองคำเนี่ยอาจจะอยู่ในรังเดียวกัน
ใช่มี100ลัง
ไม่ใช่ว่าแบ่งแยก
ไม่ได้แบ่งไม่ได้แบ่ง
คือมันสามารถที่จะ double ก็คือว่า
ใช่
ไอ้รังเนี้ยเปิดมาเนี่ยสุดแล้วคือหน้ากากทองคำแต่มันอาจจะโชคดี2เด้งก็คืออาจจะได้ห่วงทองคำด้วย
อืม ใช่
อยู่ในรังนั้นซึ่งจะเป็นพิเศษที่เพิ่มเข้าไป
ใช่ใช่ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นพิมพ์พิเศษ ซึ่งเราอาจจะยังไม่ได้ให้ดูในเทปนี้รอติดตามใกล้ๆวันเปิดจองแล้วกัน
พิมพ์พิเศษเนี่ยจะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งซึ่งเป็นพิมพ์เซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็สร้างน้อยน้อยมาก
นะ ใช่ครับ ซึ่งพิมพ์เนี้ยมันจะมีลูกเล่นเยอะกว่าพิมพ์ขอบเรียบ
ๆใช่มันสามารถที่จะ
มันจะมีปะฉลุได้มันจะมีพิมพ์ทำขอบได้ทำหน้ากากได้อะไรได้หลายๆอย่างเป็นลูกเล่น
เป็นที่มาด้วยส่วนหนึ่งที่สร้างน้อยเพราะว่าขั้นตอนที่จะทำตัว rare item มันเนี่ยมันใช้เวลา
ใช้เวลา
ถ้าเราไปใช้ จำนวนที่มากเนี่ยมันจะวางแผนการทำงานไม่ได้รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่ท็อปเพียวตั้งใจทำออกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ ไม่ว่าจะเป็นสะพานบุญนะครับแล้วก็สายไลฟ์ที่ติดตามงานเราเนี่ย
อืม
ได้เล่นงานแบบทันใจเลยนะครับ
ครับ
เราเปิดจองเนี่ยไม่เกิน30วันหรืออาจจะ15วันด้วยซ้ำได้รับพระเลย
เพราะงาน
เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปงานปั๊มเนี่ยมันเสร็จแล้วปั๊มเนี่ยครบจำนวนเหลือแค่ เหรียญที่ตก QC
ครับ
แล้วก็จะ ต้องปั๊ม เสริมขึ้นมา
ใช่ปั๊มซ่อม
คือซ่อมขึ้นมานะครับแล้วก็ขั้นตอนลงยาเนี่ยช่างสาวดำเนินการลงยาแล้ว
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยทีมงานเพียวเนี่ยได้เริ่มแพ็คซีลไปแล้ว
ใช่ครับ
อย่างพวกเหรียญที่เป็นเนื้อที่ไม่ต้องรอลงยา
อืม
เนื้อพวกตอกโค้ดพิเศษอะไรพวกนี้แล้วก็เตรียมการที่จะแพ็คเรื่องลงกล่องแล้วกล่องสั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับซีลเซิร์นพร้อมหมดแล้วนะครับก็รอแค่
ครับผม
งานลงยากลับมา ครบแล้วก็จัดลังซึ่งกำหนดเสกเนี่ยเหลือๆนะครับกำหนดกันที่ต้นเดือน พฤษภาคม
ครับ
นะครับวันไหนก็เดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งตัวเหรียญเนี่ยที่เห็นตอนแรกเนี่ยแกะออกมาในหน้าเนี่ยเหมือนหลวงปู่มากของอาจารย์บิ๊กรับรองว่าไม่มีปัญหานะครับอาจารย์แกะให้เนี่ยก็ดีใจว่าอาจารย์บอกเนี่ยแกะให้เฉพาะรุ่นนี้เลยแกะ
ใช่
งานขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะให้ลงตัวลงล็อกกับตัวเหรียญและคำว่าชนะจนแน่นอนเป็นคำที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วโดยเฉพาะชนะจนพิมพ์นี้ซึ่งเป็นพิมพ์นิยมของเราที่ทำ
ใช่ครับ
เหรียญสำเร็จและได้รับความนิยมมาหลายเกจิอาจารย์และก็ฝากติดตามเหรียญหลวงปู่เฮงปภาโสนะครับวัด ด่านช่องจอมนะครับจังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์
นะครับปีนี้เนี่ย ท่านก็เป็นเกจิวโสของอีสานใต้นะครับเป็นเทพเจ้าแห่งอีสานใต้นะครับอายุ
ครับ
96 ปี
96 ปีแล้ว 8รอบ
8 รอบตอนที่ไปกราบเนี่ยหลวงปู่ท่านยังแข็งแรง
แข็งแรง
ท่านเดินมาเองนะครับแล้วใช้ไม้เท้าพยุงนิดนึงนะครับแต่ว่าเวลานั่งนานๆท่านอาจจะนั่งเป็นรถไฟฟ้าบ้างการพูดคุยตอบโต้ของท่านเนี่ยยังสบายๆ
อืม
นะครับยังมีการแซว
แข็งแรงดี
ยังแข็งแรงนะครับเป็นพระที่ยังกราบไหว้ได้สนิทใจนะครับและมีบารมีธรรมที่สูงนะครับตอนนี้ก็รอเวลาที่จะออกแล้วไปร่วมบุญกันนะครับเทพเจ้าอีสานใต้
ครับ
หลวงปู่เฮงปภาโสนะครับสำหรับตัวรายการก็อย่างที่เรียนไว้นะครับสร้างแค่200ลัง
ก็มีแค่รายการลุ้นอย่างเดียวนะพี่ไม่รายการหลักไม่มี
นะครับ รายการลุ้นไม่มีรายการหลักไม่มีรายการจองนะครับรายการลุ้น200ลัง
ใช่ครับ แค่นั้นเลย
นะครับรุ่นนี้ถวาย 600,000 บาท ก็เป็นงานอีกงานหนึ่งของท็อปเพียวที่จะออกในวาระของหลังเทศกาลสงกรานต์หลังเมษาไปแล้วจะเป็นต้นเดือนพฤษภาคม
พฤษภา
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ EP นี้มีอะไรฝากไหมครับพี่เพียว
ก็เหมือนเดิมพี่ฝากติดตามผลงานนะครับโดยเฉพาะรุ่นชนะจนหลวงปู่เฮงนะครับคือรุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นที่แบบคือก่อนหน้านี้เป็นชนะจนแล้วก็ด้านหลังเหรียญเนี่ยจะเป็นเมตตามหานิยมแต่รุ่นนี้เราก็ปรับใหม่นิดนึงก็คือเป็นชนะจนสมปรารถนานะครับ
ครับ ครับ
ก็จะได้คล้องกันครับด้านหน้าเป็นชนะจนด้านหลังเป็นสมปรารถนานะครับก็ฝากติดตามสั่งจองนะครับร่วมบุญกันนะครับกับพี่ๆสะพานบุญของพวกเราเนาะกับเราสองคนก็ได้กับพี่ๆสะพานบุญที่เราให้มาช่วย
ครับ ครับ
โปรโมทให้มาช่วยรับจองเปิดจองนะครับแล้วก็รวมไปถึงน้องๆพี่ๆสายไลท์นะครับที่จะนำรุ่นนี้ไปเผยแพร่บารมีของหลวงปู่ต่อไปนะครับฝากรอติดตามกันเร็วๆนี้นะครับผม
เท่าที่เพียวบอกเรื่องรายการที่คุยกันมาเนี่ยก็คิดว่าสายไลฟ์เนี่ยน่าจะ happy กับรายการแล้วก็มีความเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นในรังฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับผลงานของท็อปเพียวนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานที่ออกไปแล้วเช่นเหรียญบรมครูปู่ฤาษีนะครับเป็นเหรียญเสมาเพราะท่านสมภารรุ่นแรกของอาจารย์ประสูติวัดในเตานะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวมหาเศรษฐีนะครับของครูบายาวิชัยจังหวัดเชียงใหม่จนมา
ครับ ครับ
EP นี้นะครับก็เป็นเหรียญชนะจนนะครับหลวงปู่เฮงปภาโสว
ชนะจน คัรับ
ดด่านช่องจอมนะครับจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ฝากติดตามกันไปทุก EP นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า EP หน้าเราจะมาคุยเรื่องอะไรหรือเราจะพาไปสัมภาษณ์ใครฝากติดตามต่อไปกันยาวๆครับ EP นี้ขอบคุณมากๆและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ